สุดยอดความโชว์ โชว์ใหม่ของเสียงวิหกค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงวิหกนกพงศกรน่ะแหม นั่นล่ะค่ะ บอสนกเพิ่นก็ได้ปรับเปลี่ยนการโชว์ พบกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โชว์ใหม่จัดเต็มห้ามพลาดมื้อคืนนั้นผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดเพิ่นแน่ค่ะ กลุ่มปิดบินตามเสียงวิหกครั้งที่ สามสิบเอ็ด คอนเสิร์ต อลังการโชว์มันม่วนจัดเต็ม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะแหม่พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งแน่คอมเมนต์ให้ฟังแน่เป็นจังใดได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีโชว์จัดเต็มตั้งแต่เริ่มต้นพู้นแหมอ่าตั้งแต่เปิดวงเปิดหยังพู้นเพิ่นว่าจั่งซี้ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เพิ่นว่าอู้คัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่สิปานใดเนาะอื้อสาวกุ๊กก็อู้พลาดแฮงบ่ได้เข้าไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิดน่ะเป็นจั่งใดแหน่ค่ะ แล้วมื้อคืนเพิ่นก็ทำการแสดงอยู่วัดสิรินธราวาสอำเภอโนนสะอาดเนาะ คนล้นวัดเลยเพิ่นว่ากำลังใจหลายหลายแฟนคลับเพิ่นก็หลายเนาะบอสนกแฟนคลับเพิ่นก็หลาย ทีมงานเสียงวิหกแฟนคลับเพิ่นก็หลาย แฟนคลับไปให้กำลังใจเพิ่นหลายหลายค่ะ แล้วก็เพิ่นก็มีโชว์ใหม่เพิ่นก็มีปรับปรุง เปลี่ยนอ่าเรื่อยๆแหมปรับปรุงในวงนั่นแหละ ปรับปรุงความอลังการความโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังอ่ารับชมหน้าเวทีหรือว่ากลุ่มปิดจังซี้เนาะให้ได้ม่วนได้ซื่นนำกันจังซี้แหมพู้นน่ะอู้แฟนคลับเพิ่นบักหลายหนึ่งคืนนี้เจอกันแน่เตรียมพบกับโชว์ใหม่ ยิ่งใหญ่อลังการ โชว์ปรับโชว์ใหม่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าของโชว์ทั้งหมดเพิ่นว่า ตื่นตาตื่นใจแน่นอนทั้งโชว์บอสนก โชว์แพรวธิดา และโชว์จากศิลปินพระเอกนางเอกเพียบ อืมพระเอกนางเอกในวงน่ะเพียบเลยจังซี้แหมผู้ใดได้ไปเบิ่งผู้ใดได้ไปเบิ่งเขาไปเบิ่งกลุ่มปิดหรือหน้าเวทีก็คอมเมนต์มาแหน่พ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดม่วนบ่อลังการบ่จั่งซี้แหมเพิ่นก็ ปรับปรุงให้อันแฟนคลับนั่นแหละให้แฟนคลับได้เบิ่งโชว์ใหม่ๆแบบใหม่ๆอืมอลังการกว่าเก่าจั่งซี้แหม พู้นน่ะม้าเพิ่นคือของแท้แท้ว่าม้าเพิ่นก็ได้ ผาแดงนางไอแฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะ ขอให้พงศกรดังปังๆนะ เสียงวิหกไปที่ไหน ก็ขอให้มีคนรักคนเมตตา ไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักแหละค่ะ นกพงศกรเสียงวิหก ขอให้ดังปังๆนะ พงศกรทำดีได้ดี พบแต่สิ่งดีๆนะ เสียงวิหก ตอนนี้กะเกิดดราม่าก่อนหน้านั้นเนาะ ตอนนี้มันก็จบแล้วดราม่าเรื่องที่มีความวุ่นวายอะไรในวงหมอลำนั่นแหละ มันก็จบแล้ว ตอนนี้ก็คือให้กำลังใจเพิ่นดีกว่า ให้กำลังใจทีมงาน ให้กำลังใจบอสทั้งสาม ขอให้อ่าทำโชว์ เออ โชว์บนเวทีเออแล้วก็การแสดงการอะไรเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ม่วนซื่นม่วนอิหยังแบบยิ่งๆขึ้นไปอลังการจั่งซี้แหม อลังการงานสร้างแฟนคลับก็มักเดะ แฟนคลับที่เพิ่นไปเบิ่งค่ะ เพิ่นไปคอมเมนต์เพิ่นก็เบิ่ง ก็รอชมกันอยู่ทั้งในไลฟ์สดทั้งหน้าเวทีเนาะอ่าเพิ่นก็ บางคนก็ไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็มาคอมเมนต์ปังแน่นอนสามวันก่อนเสียงวิหกก็ได้เปิดตัว กับครั้งแรกของการก้าวขึ้นเวทีหมอลำขอบคุณแฟนๆการต้อนรับน้องหมูหยองเสียงวิหกชื่อนี้ขอให้เข้าไปอยู่ในใจแฟนๆทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะฝากติดตามการแสดงผลงานต่างๆของน้องผ่านเวทีหมอลำเสียงวิหกให้กำลังใจสาวน้อยวัยสิบแปดปีอำเภอโนนคูนศรีสะเกษสังกัดหมอลำเสียงวิหกค่ะเพิ่นก็ได้เปิดตัวน้องใหม่น้องหมูหยอง ก็ได้เปิดตัวน้องใหม่ขึ้นมาอีกคนหมอลำเสียงวิหกเดี๋ยวนี้ก็คือเสริมทัพมาด้วยนางเอกพระเอกหลายคนค่ะพ่อแม่พี่น้องเสริมทัพอ่าความอลังการอ่าเสริมทัพโชว์อลังการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมใหม่ๆสิแหมอือแบบว่าทันสมัยเก่าๆนั่นล่ะค่ะบอสนกเพิ่นกะปรับโชว์ปรับอะไรเพื่อให้แฟนคลับเพื่อให้แฟนคลับหน้าเวทีแฟนคลับทางบ้านสิได้เบิ่งโชว์ใหม่ๆเพิ่นเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่นะนางเอกพระเอกก็ขึ้นใหม่เยอะเลยเสียงวิหกไปไสมีแต่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องไปให้กำลังใจหลายๆค่ะ หลายทุกหม่องเลยบอสนกเพิ่นก็เอาลงในในส่วนตัวเพิ่นแน่ในเฟซส่วนตัวในเพจในกลุ่มหมอลำเสียงวิหกแน่ค่ะ นั่นแหละค่ะก็แฟนคลับทุกคนแฟนคลับหมอลำหมอลำกลับไปให้กำลังใจเพิ่นในกลุ่มไหลปีกับหน้าเวทีเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ที่เพิ่นไปทำการแสดงนะทำการแสดงอยู่หม่องใดผู้ใดได้ยินว่าอ่าหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรน่ะไปแสดงอยู่ไสกลับไปให้กำลังใจเพิ่นหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่าบอสนกอ่ะทำ เต็มที่อีหลีค่ะกับหมอลำอ่ะกับการโชว์ครั้งนี้อ่าโชว์ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการครั้งนี้บอสนกเพิ่นทำเต็มที่เลยค่ะตอนนี้ก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในในการโชว์ครั้งใหม่อ่ะในการปรับเต็มปรับการโชว์ให้เต็มรูปแบบอ่ะอ่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิปานใดพ่อแม่พี่น้อง ติดตามตอนต่อไปติดตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมจะออกมาเป็นจังไดเดี๋ยวสาวกุ๊กจะเข้าไปเบิ่งก่อนค่ะเข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิดเพิ่นก่อนว่าโชว์มันจะเป็นยังไงออกมาเป็นยังไงนะแต่ว่ามันก็อลังการอยู่แล้วแหละอ่าเพราะว่ามีแฟนคลับมาคอมเมนต์ว่าเออสุดยอดมากเลยการปรับเปลี่ยนครั้งนี้แบบว่าดูดีดูม่วนดูอันตื่นตาตื่นใจกว่าเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้แหมนั่นล่ะค่ะสาวกุ๊กเขมราฐก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องแค่นี้ล่ะค่ะพ่อพี่น้องไปละค่ะสวัสดีค่ะ